ค่ะสวัสดีจ้ะพี่น้องเมืองจานมื้อนี้จะโชว์ให้เบิ่งค่ะ อันสังเกตคักๆเด้อค่ะใต้กิ่งไม้ขาวๆบ่แม่นพลาสติกเด้อค่ะ ที่ห้อยต๊องแต๊งต๊องแต๊งค่ะ เบิ่งดีๆค่ะ เป็นน้ำแข็งค่ะพี่น้อง น้ำแข็งมันหยดค่ะ น้ำน้ำมันไหลมาแล้วมันหนาวแรงมันกลายเป็นน้ำแข็งห้อยตักตอนตักตอนอยู่กิ่งไม้ค่ะพี่น้อง หนาวไม่หนาวก็ดูค่ะ แม่นเบิดเลยค่ะน้ำแข็ง โอ๊ยผู้ถ่ายกล้องก็ซูมบ่เป็นค่ะ เห็นบ่ค่ะขาวๆนะบ่แม่นพลาสติกเด้อค่ะ น้ำแข็งน้ำแข็งค่ะ น้ำหยดลงหินค่ะ มันจะพาให้เบิ่งอีกมุมหนึ่งค่ะเทิงๆนี่พี่น้องคะเบิ่งค่ะเบิ่ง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 ซอยจานเนี่ยค่ะ หนาวไม่หนาวก็ไม่รู้แหละค่ะ เบิ่งค่ะ น้ำแข็งค่ะ เกาะใบไม้เกาะเกาะกิ่งไม้ค่ะ สวยงามค่ะ งามมากๆเลยค่ะ ทั้งหนาวทั้งเย็นค่ะพี่น้องอู้คันตกลงไปแม่นเจ้าลอยน้ำเป็นก็ขึ้นบ่ได้ค่ะ น้ำมันเย็นแรงค่ะ คิดเบิ่งขนาดน้ำอยู่ปลายไม้ก็ยังเป็นน้ำแข็งนะคะ คนตกลงไปมันจะเหลืออะไรค่ะ ขาดจากผากเลยค่ะ ค่ะผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามจ้าแหน่ค่ะ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คลิปสั้นเนาะค่ะ เอาไว้มาพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย